สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลอีกแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของเปรี้ยวแน่เด้อจ้า ช่องของเปรี้ยวก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวของสาวไทยนะคะ ในต่างแดนที่ เปรี้ยวรู้จักแล้วก็เขาอนุญาตให้มาเปิดเผยนะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าผู้ใดพบเจอเหตุการณ์หรือว่า คนรู้จักอยู่ในสถานะเดียวกัน ถ้าข้อมูลของเปรี้ยวเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้เขาเบิ่งเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่มาทักทายเป็นประจำสม่ำเสมอ เปรี้ยวช้าแน่แล้วก็ตอบข้อความช้าแน่ไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเปรี้ยวเฮ็ดงาน8โมงเช้าฮอด6โมงแลงนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า นั่นล่ะค่ะ พี่น้องจ้าเปรี้ยวก็จะมาเล่าต่อเนาะค่ะ หลังจากที่สาวไทยนะคะ นิสาพบรักออนไลน์นะคะ กับผู้ชายคนหนึ่งในสวีเดนเนาะค่ะ เรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับชีวิตเขาพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดที่บ่ทันได้เบิ่งทันได้ชมกลับไปย้อนเบิ่งเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง วิดีโอนี้เปียวก็จะพูดเกี่ยวกับสามีของเขาได้กลั่นแกล้งนะคะ พี่น้องรู้บ่ถ้าเขาพ้อคนที่เขาฮักในประเทศสวีเดนหรือฝรั่งเนี่ย เวลาเจอคนดีก็ดีคักคักพี่น้อง ดีคักดีแน่ ดีจนเจ้าสิหาคำสรรเสริญบ่ได้ เพราะว่าข่อยมีเพื่อนที่ว่า สามีเขาดีพี่น้อง ดีคัก ดีเลี้ยงเกียร์ดี คือ ดูแลประคบประหงมเมียดีคัก แต่ถ้าเจ้าเจอผู้ชายที่ว่า แบบนิสาพี่น้อง เจ้าสิแบบ ย้านขยาดการมีคู่ชีวิตไปอีกเลยค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะพี่น้อง นางถืกกลั่นแกล้งหลากหลายอย่างเลยพี่น้องจ๋า เปรี้ยวนะก็จะขอเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นเลย นิสานี่นะคะ หลังจากที่มาอยู่บ้านเปรี้ยวนะคะ มาอยู่ห้องเปรี้ยวเสร็จแล้วเป็นการชั่วคราวนะคะ เนื่องจากว่านางต้องรอเซ็นใบหย่าค่ะพี่น้อง เพราะระยะการเซ็นใบหย่า เราต้องใช้เวลา 6 เดือนนะคะ ในช่วง 6 เดือนเนี่ย หลวงจะนัดเฮานะคะ แล้วก็นัดกับฝ่ายชาย ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงจะต้องมาคุยกับหลวงนะคะ คล้ายๆกับว่าเขาจะนัดทั้งฝ่ายหญิงมาคุยไกล่เกลี่ยก่อน แล้วฝ่ายชายเนี่ยไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง เขาจะบ่ให้มาพร้อมกันนะคะ เพื่อที่จะรับฟังปัญหาทั้งสองฝั่ง แล้วก็อยากให้ในช่วงระยะเวลา 6 เดือนเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาประเมินเบิ่งว่าสามีคู่นี้เป็นตากลับไปอยู่นำกันอีกบ่ หรือว่าจะให้เขาเซ็นใบหย่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เนื่องจากว่าถ้ามีลูกนะคะ เขาจะให้ประนีประนอมกัน เขาอยากให้ยับยั้งชั่งใจนะคะ เขาบ่อยากให้หย่า ถ้าเป็นไปได้ก็ในช่วง 6 เดือน เขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ แต่ถึงที่สุดแล้วนะคะ เขาก็บ่สามารถประนีประนอมกันได้ เนื่องจากว่าฝ่ายชายบ่เคยมาในตามที่เวลาที่หลวงกำหนดให้มาคุยกันนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้นิสาเสียเวลาไปในระยะเวลา 6 เดือนนะคะ แล้วบัดนี้เขาเองนะคะ เขาก็อยากหางานทำนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อผ้าอ้อม มาซื้อเสื้อผ้า ซื้อของใช้ ซื้อนม ซื้ออิหยังให้ลูกนะคะ เพราะว่าเวลาอยู่ในประเทศสวีเดนลูกเฮามีลูกคนแรกนะคะ มันเสียหลายอย่างนะคะ พ่อแม่พี่น้องคงสงสัยแม่นบ่คะว่าเป็นหยังคือบ่ได้เงินจากหลวง จริงๆ แล้วประเทศสวีเดนมีเงินช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือหลวงนะคะ เขาจะมีเงินช่วยเหลือ ถ้าเฮามีลูกนะคะ ถ้าเฮามีการหย่าร้างก็จะได้เงินจำนวนนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้แกล้งนะคะ เขาบ่ยอมเซ็นใบหย่าให้ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ระยะเวลายืดออกไปถึง 1 ปีค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้บ่เซ็นแม้กระทั่งใบโยกย้ายที่อยู่ให้ลูกนะคะ แล้วก็บ่เซ็นโรงเรียนนะคะ ใบโรงเรียนให้ลูก เพื่อที่ลูกจะเข้าโรงเรียนนะคะพี่น้อง คนเป็นพ่อพี่น้อง ถ้าสิบ่มักเมียตัวเองแล้ว หรือว่าบ่ต้องการเขาแล้ว แต่สิ่งหนึ่งคือลูกค่ะ ลูกคือดวงใจพ่อแม่ทุกคนแม่นบ่คะ เฮาเฮ็ดอิหยังก็ซ่าม เฮาก็ต้องคิดถึงลูกนะคะ ถึงเฮาจะบ่ได้รักกันแล้วแม่นบ่คะ แต่บ่แม่นกับผู้ชายคนนี้ค่ะ การกลั่นแกล้งของเขานะคะ เล็กๆ น้อยๆ หลากหลายอย่างนะคะ บ่แม้กระทั่งว่าถ่วงระยะเวลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างยืดยาวออกไปนะคะ แล้ว นิสาค่ะก็บ่สามารถได้เงินจากการช่วยเหลือ เนื่องจากว่าเรื่องมันคาราคาซังนะคะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอระยะเวลา รอทุกสิ่งทุกอย่างหลากหลายอย่างนะคะ นางจึงมีความจำเป็นต้องหางานเฮ็ดนะคะพี่น้อง แล้วเปรี้ยวเองก็เห็นสมควรว่า นางมีค่าใช้จ่ายหลาย การเดินทางไปมาก็ลำบาก แล้วต้องหอบลูกขึ้น แล้วเจ้าของก็ต้องไปหางานเฮ็ดพี่น้อง มาถึง หม่องส่งลูกให้ผู้ชายนะคะ อยู่นี่เขาจะ นัดเปลี่ยนลูกกันคนละอาทิตย์นะคะ ถ้าครบอาทิตย์ก็ต้องเอาลูกมาส่งเขา ถ้าไกล่เกลี่ยกันบ่ได้ ผู้ชายก็ต้องไปฮับอีหยังซี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาอยากให้ลูกนะคะ ได้รับความอบอุ่นทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่ในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะว่าลูกก็ต้องการทั้งพ่อและแม่นะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง นางก็ออกหาเฮ็ดงานนำนะคะ แล้วก็ เลี้ยงลูกไปด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่านางมีอพาร์ตเมนต์ใหม่แล้ว นางก็ต้องใช้จ่ายนะคะพี่น้อง อพาร์ตเมนต์อยู่นี่ค่าใช้จ่ายมันก็หลายนะคะ แต่สิต้องมาจ่ายค่าลูกอีก คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มันเป็นอีหยังที่ หนักพอสมควรนะคะ สำหรับรายจ่ายในต่างแดนนะคะ แล้วก็แม่มานก็หาเฮ็ดงานเท่าที่เจ้าของจะทำได้นั่นล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใดคะกับเรื่องนี้ เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็รู้สึกหดหู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเรื่องนี้บ่เกิดกับผู้ใด หรือว่าเฮาบ่ได้อยู่ในสถานะเดียวกัน เฮาก็ จะบ่เข้าใจนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใด สำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวก็เห็น หลากหลายอย่างนะคะ เปรี้ยวก็พยายามออกมาสื่อให้ มันดูละมุนที่สุดนะคะ กว่าเปรี้ยวจะทำวิดีโอนี้ได้นะคะ เปรี้ยวลบวิดีโอถิ่มไปหลายวิดีโอเลยค่ะ เปรี้ยวเศร้าแฮง แล้วเปรี้ยวก็ไห้ในวิดีโอ เปรี้ยวแค่ต้องการออกมาสื่อให้ทุกคนรู้นะคะ ว่าความรักที่มันบ่สวยหรูมันจะเป็นจั่งใด โลกนี้มันก็มีทั้งสวยแล้วก็มืดนะคะพี่น้อง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ใดที่กำลังท้อนะคะ ว่าต้องสู้นะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง มาติดตามและเป็นกำลังแรงใจให้นิสาสาวไทยรักออนไลน์คนนี้นะคะ ว่า นางจะแก้ไขปัญหา กับเรื่องนี้จั่งใดนะคะ ลูกจะได้ สิทธิ์เหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่านะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งค่ะ ที่เสียสละเวลามาติดตามช่องเปรี้ยวชาแนลเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน สู้ๆ นะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ บาย